มันไปไหน
เออ นั่นล่ะ ปั่นอ้อมไปจั่งซั้นล่ะ
น้องไปไหน
เออ อ้อมไปหั่นละ
น้องไป
ครับ
น้องไปนี่บ่ เนี่ย น้องไปนี่บ่ น้องไปไหนอะ น้องไปไหน น้องไป
เอาไปลูก ปั่นไป เอามันใส่ตะแกรงรถนั่น อย่าจะไปเหยียบมันหลาย ไดโนเสาร์นั่นใส่ตะแกรงรถไว้ แล้วก็ไปปั่นมาที่นี่ เออ เออ
เหยียบ
เลี้ยวออกพุ้น ปั่นไปหม่องกว้างๆ พุ้น
จับมาเด้อ
ตาไป ปั่นไป
ปั่นไป
เออ ปั่นอ้อมไปนั่น เออ
ไป ไปบ่
ไป ปั่นอ้อมไป เออ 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 ไปหั่นละ
โอ้ ตายวะ ไป หนี หนีไป
มันมาบ่
หนีไป หนีไป บ่ มันจะไปไหน แม่ว่ามันจะไปไหน
เออ
แม่มันจะ